ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกที่ไม่เคยหยุดนิ่งในยุคเทคโนโลยี ประเทศไทยจะต้องปรับตัวอย่างไรให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง และใครจะเป็นกลไกในการขับเคลื่อนประเทศไปสู่เป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติที่วางไว้ การนำประเทศก้าวผ่านการเปลี่ยนแปลง บุคลากรภาครัฐเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อน แนวคิดการสร้างคนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพสูงเข้ามาสู่ระบบราชการ จึงได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีในการประชุมเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในการให้สำนักงานกพร.ได้ดำเนินโครงการพัฒนานักบริหารการเปลี่ยนแปลงรุ่นใหม่ หรือ นปร.โดยนำรูปแบบการพัฒนามาจากสถาบันการปกครองชั้นสูง หรือ เอ นา ของประเทศฝรั่งเศส เพื่อเป็นช่องทางในการดึงดูดบุคคลที่มีคุณภาพเข้าสู่ระบบราชการ พร้อมกับการพัฒนาสมรรถนะของผู้เข้าร่วมโครงการ ให้เป็นข้าราชการที่มีความสามารถสูง มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นผู้ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง Change Agent ในระบบราชการ ผ่านการถ่ายทอดองค์ความรู้ และประสบการณ์จากผู้บริหาร ผู้เข้าร่วมโครงการ นปร.จะได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการของสำนักงานกพร.และได้รับการพัฒนาในด้านต่างๆ เป็นระยะเวลา ยี่สิบสอง เดือน ทั้งภาควิชาการและภาคปฏิบัติ ในหน่วยงานภาครัฐ ส่วนภูมิภาค ส่วนกลาง ต่างประเทศ และองค์กรภาคเอกชนชั้นนำ พร้อมทั้งเรียนรู้ด้านวิชาการจากวิทยากรและผู้ทรงคุณวุฒิ เมื่อสำเร็จจากโครงการ ก็จะได้รับการจัดสรรให้ไปปฏิบัติราชการในหน่วยงานที่มีความสำคัญ เชิงยุทธศาสตร์ต่อไป การฝึกปฏิบัติราชการในหน่วยงานภาครัฐ ส่วนภูมิภาค ส่วนกลาง ต่างประเทศ นปร.ได้เรียนรู้จากผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานที่เกี่ยวกับการบริหารงาน ทั้งในระดับกระทรวง กรม จังหวัด และต่างประเทศ ในการจัดทำยุทธศาสตร์องค์กร การพัฒนาองค์กร รวมถึงภาวะผู้นำ โครงการพัฒนานักบริหารการเปลี่ยนแปลงรุ่นใหม่ เป็นโครงการที่มีความพิเศษ แตกต่างจากหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการโดยทั่วไป และเป็นโครงการเดียวที่เปิดโอกาสให้ข้าราชการในโครงการได้ไปปฏิบัติงานในองค์กรภาคเอกชน โดยผู้บริหารภาคเอกชนชั้นนำของประเทศจะเป็นผู้ฝึกสอนงาน นปร.จะได้เรียนรู้ประสบการณ์ มุมมอง แนวคิด วิสัยทัศน์ และรูปแบบการบริหารงาน ในมุมมองของภาคเอกชน และนำไปปรับใช้เพื่อพัฒนาการปฏิบัติราชการ รวมถึงการพัฒนานโยบายสาธารณะต่อไป ระบบราชการไทยต้องมีการปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง การจะพัฒนาระบบราชการต่อไปให้ยั่งยืน ต้องมีบุคลากรที่มีคุณภาพเข้าสู่ระบบให้มากขึ้น สร้างคนเก่ง พัฒนาคนดี สู่การเป็นข้าราชการรุ่นใหม่ โครงการพัฒนานักบริหารการเปลี่ยนแปลงรุ่นใหม่ จึงเปิดโอกาสให้ผู้มีศักยภาพ และมีจิตสาธารณะ ต้องการรับใช้แผ่นดินเข้ารับราชการ เพื่อเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง และสามารถนำยุทธศาสตร์สู่การปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม